ครับผมก็ คลิปต่อไปนะครับ คลิปใน ครั้งนี้นะครับก็คือ การหาแรงลัพธ์นะครับ แล้วก็ จะพูดถึงเรื่องกฎข้อที่ 3 ของนิวตันด้วยนะครับ จากเมื่อครั้งที่แล้วนะครับ ขอทบทวนเมื่อครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วก็คือ การทดลองที่ แสดงความสัมพันธ์ระหว่างแรงและความเร่งนะครับ ซึ่งก็คือกฎการเคลื่อนที่ข้อที่ 2 ของนิวตันนั่นเองนะครับ เมื่อครั้งที่แล้วนึกขึ้นได้ว่าเมื่อท้ายคลิปนะครับลืมเฉลยนะครับลืมเฉลยว่าอันนี้นะครับ การทดลองอันนี้การจริงๆมีการทดลอง 2 ตอนถูกไหมครับ ตอนที่1เนี่ยจะใช้ มวลของรถเนี่ยคงที่นะครับ มวลของรถคงที่ แล้วก็เพิ่ม แรงดึงใช่ไหมครับ ใช้ถุงทราย 1 ถุง ใช้ถุงทราย 2 ถุงและ 3 ถุงเนี่ยเป็นตัวดึง รถทดลองนะครับ แล้วก็ศึกษาความเร่งที่เปลี่ยนไปนะครับ ข้อที่เป็นคำถามเมื่อครั้งที่แล้วก็คืออะไรเป็นตัวแปรต้นอะไรเป็นตัวแปรตามนะครับ เฉลยก็คือ ตัวแปร ต้น คือ ตัวแปรต้นอันนี้ก็คืออะไรครับ แรงดึงนั่นเองนะครับ แรงดึงรถทดลอง โอเคนะครับ แรงดึงรถทดลองมาจากไหนก็คือมาจากการตกของถุงทราย 1 ถุง 2 ถุงและ 3 ถุงนั่นเองนะครับ ต่อไปตัวแปรตามคืออะไรครับ ตัวแปรตามก็คือตัวแปรที่เราต้องการศึกษานั่นเองนั่นก็คืออะไรครับ ความ เร่ง ของ รถทดลอง ครับ มีตัวแปรควบคุมไหม ตัวแปรอะไรควบคุมครับ ตัวแปรควบคุมก็คือ ตัวแปรที่ต้องการให้มันคงที่ทั้งหมดเลยนะครับ ก็คืออะไรครับ มวลของรถ นะเฉลยนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปการทดลองตอนที่2นะครับ การทดลองตอนที่2ก็คือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือแรงดึงคงที่นะครับ เราใช้มวลของถุงทราย 3 ถุง ดึงรถทดลองนะครับ ดึงรถทดลอง ขณะที่เราเปลี่ยนมวลของรถทดลองนะครับ โดย กรณีที่1นะฮะเราใช้มวล1มวลของถุงทราย 1 ถุง นะวางอยู่บนรถทดลอง และอันที่2นะครับ กรณีที่2ก็คือใช้มวล2ถุงวางอยู่บนรถทดลอง กรณีที่3ใช้ถุงทราย3ถุงวางอยู่บนรถทดลอง นะครับ แล้วก็ศึกษาความเร่งจากแถบกระดาษนะฮะ เพราะฉะนั้นอะไรคือตัวแปรต้น ตัวแปรต้นคือมวล ของรถทดลองครับตัวแปรต้นคือมวลนะครับ ตัวแปรตาม คือ ความเร่งครับ คือความเร่งของรถทดลองนะครับและอะไรเป็นตัวแปรควบคุมครับ ตัวแปรควบคุมคือ แรงดึง รถ ทดลองเพราะใช้ ถุงทราย3ถุงเป็นตัวสร้างแรงดึงรถทดลองนะครับ ก็โอเคนะครับเมื่อครั้งที่แล้วก็ขออภัยด้วยที่ลืมนะครับลืมเฉลยนะครับลืมเฉลย แล้วก็เมื่อครั้งสุดท้ายเราจะได้ความสัมพันธ์ ตามกฎข้อที่2ของนิวตันนะครับซิกมา F เท่ากับ ma นะครับเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกันที่เรื่องของ แรงลัพธ์นะครับแรงลัพธ์คือผลรวมของแรงที่กระทำต่อวัตถุ เนื่องจากแรงลัพธ์เป็นปริมาณเวกเตอร์นะครับเราจึงไม่สามารถนำขนาดของแรงมาบวกกันได้เลย เพราะต้อง พิจารณาทิศทางของแรงด้วยนะครับแรงลัพธ์ภาษาอังกฤษใช้คำว่า net force ครับ net force ครับ โอเคนะตอนเราเรียน ฟิสิกส์เพิ่มเติมนะครับเราก็จะต้องโห การหา net force เนี่ยนะครับก็จะวุ่นวายมากนะครับเพราะต้องใช้ อย่างน้อยๆต้องใช้อะไรนะครับการหาขนาดของ net force หาขนาดจากอะไรครับ ทฤษฎี พีทาโกรัสให้ได้ก่อนถูกไหมครับ แล้วก็หาทิศทาง จาก ทฤษฎี ตรีโกณมิติ ครับแต่ในที่นี้ไม่นะครับ ในที่นี้สนใจแค่ วาดรูป นะครับสนใจแค่การวาดรูปนะครับซึ่ง การวาดรูปแล้วหาแรงลัพธ์เนี่ยนะครับก็จะมีการวาดอยู่2รูปแบบหนึ่งก็คือการสร้างรูปสามเหลี่ยมครอบ การสร้างรูปสามเหลี่ยมก็คือ เรามักจะพูดกันง่ายๆว่า เทคนิคเอาหางต่อหัว หางต่ออุ้ยเขียนผิดครับขอโทษครับขออภัยครับ หางต่อหัว แล้วก็ อันที่2คือการสร้างรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับโอเคนะครับ มาอธิบายกันนะ การสร้างรูปสามเหลี่ยมหรือว่าเอาหางไปต่อหัวเนี่ยก็พูดกันแล้วนะครับ หางต่อหัว มี จะบวกกี่ตัวก็เอาหางต่อหัวไปเรื่อยๆนะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเวกเตอร์ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่จากจุดเริ่มต้น ของเวกเตอร์ไหนก็เริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้น ก็คือจุดที่เป็นหางเวกเตอร์แรกนะครับไปถึง หัวของเวกเตอร์สุดท้าย ครับไปถึงหัว ของเวกเตอร์สุดท้ายยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะครับเช่น เวกเตอร์ A นะครับ เวกเตอร์ B นะครับ นี่ทำมุมเซตานะครับ ถ้า A บวก B เป็นยังไงครับ เวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B เวกเตอร์ A 2 หน่วยเวกเตอร์ B 2 หน่วยสมมตินะครับบวกกันไม่ได้4นะครับ ใช่ไหมบวกกันไม่ได้4เวกเตอร์ A 2 หน่วยเวกเตอร์ B 2 หน่วย เมื่อบวกกันเนี่ย ผลรวมเนี่ยนะครับไม่เท่ากับ4หน่วยนะครับ ใช้ อะไรอะพีทาโกรัสอะไรก็ว่าไปแต่ในที่นี้จะไม่สอนนะครับ ตัวนี้ใช้การวาดรูปนะครับก็คือเอาหางมาต่อหัวเลยนะครับเอา A ก่อนนะครับ A B ก็เอาหางของ B นะครับต่อนะครับ โดยให้คง ทิศทางและขนาดไว้นะครับอันนี้คือ B ใช่ป่ะ นี่ทำมุมเซตานะครับนี่คือเวกเตอร์ B อุ้ยไม่สวย เวกเตอร์ผลลัพธ์ก็คือจากจุดเริ่มต้นไปถึงจุดสุดท้ายจาก หางของเวกเตอร์แรกนะครับไปถึงหัวของเวกเตอร์สุดท้าย อันนี้ก็คือ ขอเป็นแบบว่า ซิกมา F ก็แล้วกันหรือว่าเป็น net force หรือว่าเป็นเวกเตอร์ลัพธ์ก็แล้วกันนะครับ จริงๆไม่ควรใช้นะจริงๆตัวนี้ก็ต้องเขียนว่า เวกเตอร์ลัพธ์นั่นเองนะครับ net force ครับ ไอ้เส้นนี้นะครับ ตอนที่เราเรียน เพิ่มเติมนะครับเราจริงๆทำแบบนี้ก็ได้แต่เราต้องรู้ขนาด b แล้วก็รู้เซตาใช่ไหมครับ แล้วก็ใช้ทฤษฎีของอะไร ตรีโกณอะไรบวกนะครับถ้าทำไม่ได้นะก็แตกเวกเตอร์ b ใช่ไหมครับแตกเวกเตอร์ b เข้าแกน แล้วก็โอ้ยุ่งยากมากมายเลยใช่ปะแต่ในวิชานี้วาดรูปเป็นพอนะครับ โอเคนะครับอันนี้คือ a บวก b ถ้าบอกว่า b บวก a ล่ะครับ b บวก a ก็วาด b ก่อนก็ได้ครับไม่มีปัญหานะครับ วาด b นะครับ นี่คือเวกเตอร์ b ทำมุมเซตานะครับ บวกด้วย A นะครับเอาหาง A มาต่อนะครับ นี่คือ A นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็จากจุดเริ่มต้นที่ B นะครับไปถึงที่ A ตรงนี้นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือเส้นนี้ ครับ O R C E นะครับก็จะพบว่า เวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยเท่ากันเลยทั้ง2กรณีนะครับเพราะฉะนั้นก็สรุปได้ว่า ไอ้เจ้า มันเขาเรียกว่าอะไร มันเท่ากันนะครับ A บวก B เท่ากับ B บวก A สมบัติการสลับที่ทางคณิตศาสตร์หรือทางเวกเตอร์ก็ได้นะครับ นะง่ายๆนะครับ ต่อไป วิธีที่2ของการวาดรูปนะครับวาดรูป สี่เหลี่ยมด้านขนาน อันนี้ก็จะเวียนหัวกันนิดนึงนะครับเวียนหัวกันนิดนึง ก็ ข้อเสียของอันนี้ก็คือรวมเวกเตอร์ได้ทีละคู่เท่านั้นนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยนะครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยขอย้อนกลับมาที่ วิธีแรกก่อนนะครับวิธีแรกก็คือการเอาหางต่อหัวไปเรื่อยๆเนี่ยสมมุติว่า A นะครับ B ขึ้นนี้นะครับเวกเตอร์ A เวกเตอร์ B ครับ แล้วก็เวกเตอร์ C สมมติว่าเฉียงตัวนี้บ้างนะครับนี่เวกเตอร์ C นะฮะทำมุมเซตาฝั่งนี้นะครับ หรือไม่สวย นี่เวกเตอร์ C นะครับทำมุมเซตากับแนวดิ่ง แล้วแต่เนาะนี่ครูกำหนดมานะครับ เวกเตอร์ C นะครับA บวก B บวก C ก็ต่อเลยถูกไหมนักเรียนหางต่อหัวต่อหัวไปเรื่อยๆนะครับ A บวก B บวก C มันจะได้รูปไหนครับ A มาก่อน A ไปทางขวาใช่ไหม B เอาหาง B มาต่อเลย ครับ B C ต่อเลยครับ นี่คือ C นะครับแล้วก็ตรงนี้ทำมุม เซตากับแนวดิ่งนะครับเวกเตอร์ผลลัพธ์คือจากจุดเริ่มต้นที่ A ไปที่จุดสุดท้ายที่ C นะครับเวกเตอร์ผลลัพธ์ก็คืออันนี้ มันก็ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะใช้มือวาดเนาะ ครับอันนี้ก็คือเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ จริงๆไม่ควรใช้ net force มันต้องใช้คำว่าอะไรครับ เวกเตอร์ผลรวม ครับก็คือ ผลรวมเวกเตอร์ครับก็เขียนนี้ก็ได้ A บวก B บวก C เนี่ยครับ ก็คือได้เวกเตอร์เนี้ยครับ โอเคนะ เอาหางต่อหัวไปเรื่อยๆนะครับเอาหางต่อหัวไปเรื่อยๆนะครับ เอาไหนๆก็พูดแล้วนะครับถ้าหางต่อหัวไปเรื่อยแล้วมันวนมาที่จุดเดิมครับอย่างเช่น มีแรง3แรงนะฮะ A B ก็ C เงี้ยครับ แล้วก็ทำมาบวกกันนะครับ A บวก B บวก C แล้วมันได้เป็นวงปิดนะครับ A บวก B บวก C เห็นไหมฮะ นี่คืออะไรครับ ผลบวกแล้วเป็นอะไรครับ ขนาดเป็นศูนย์เลยใช่ป่ะ นะครับ ก็คือมันเป็นรูปปิดนะครับ กรณี เป็นวงปิดเนี่ยนะครับ กรณีเป็นวงปิดเนี่ยแสดงว่า ผลรวมเวกเตอร์นะครับ หรือว่าเวกเตอร์ลัพธ์เนี่ยนะครับ เวกเตอร์ ลัพธ์เท่ากับ0ครับ ในกรณีที่เป็นแรงก็คือ ซิกมา F เป็น0นั่นเองนะครับ โอเค แต่ว่ากรณีนี้นะครับ กรณีที่2เนี่ยนะครับ การสร้างการบวกโดยวิธีรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานเนี่ย มันทำได้ทีละคู่เท่านั้นนะครับ บวกได้ทีละ2เวกเตอร์เท่านั้น บวก3เวกเตอร์4เวกเตอร์ไม่ได้นะครับ ต้องค่อยๆบวกทีละคู่ทีละคู่ทีละคู่ไปนะครับ มันก็จะวุ่นวายหน่อยนะครับวิธีการก็คือ นำหางมาต่อกันนะฮะนำหางของเวกเตอร์ทั้งสองมาต่อกัน แล้วก็สร้างเส้นขนานของเวกเตอร์ทั้งสองจนเส้นขนานนั้นตัดกันอันนี้อาจจะสร้างเป็นเส้นประก็ได้นะครับ เวกเตอร์ผลลัพธ์ก็คือ นับจากจุดเริ่มต้นคือที่หาง2หางมาต่อกันนะครับ ไปถึงจุดที่เส้นประ2เส้นมาตัดกัน พูดแล้วก็งงนะครับ มาดูกันเลยนะครับ อย่างเช่นอย่างนี้ครับ สมมุติว่าเวกเตอร์ A ไปทางซ้ายบ้างครับ เดี๋ยวเบื่อนะฮะเวกเตอร์ A ไปทางซ้ายนะครับ เวกเตอร์ B เวกเตอร์ B ลงข้างล่างมาเวกเตอร์ B ลงข้างล่างนะครับ กรณีคือ A บวก B ทำยังไงครับ ก็อย่างนี้ครับ A เอาหางทั้งคู่มาต่อกันนะครับ ต่อหางนะครับ นี่คือ B ครับ สร้างเส้นประที่มันขนาน อันนี้เส้นประนี้ขนานกับ B ถูกไหมครับ แล้วสร้างเส้นประอันหนึ่งที่ขนานกับ A โดยสร้างที่หัวของเวกเตอร์นะครับ ที่หัวเวกเตอร์ B ก็สร้างเส้นขนานเวกเตอร์ A นะครับ ที่หัวเวกเตอร์ A ก็สร้างเส้นขนานเวกเตอร์ B นะครับ พอได้เส้นจุดตัดแล้วเนี่ยนะครับ ก็หยุดได้นะครับ ไม่ต้องสร้างซะทะลุกระดาษไปนะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือจากจุดเริ่มต้นตรงนี้นะครับ จุดเริ่มต้น มาถึงจุดตัดตรงนี้นะครับ เวกเตอร์ลัพธ์ก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์เส้นนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ เวกเตอร์ลัพธ์นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่า มันแบบ ลำบากนิดนึงนะอย่างเช่น A กับ B มันเฉียงๆกัน A กับ B โดยที่ B ทำมุม เซตากับแนวระดับบวกกันยังไง ก็ทำได้ครับ A นะเอาหางมาต่อกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็น B ถูกไหมฮะ B ทำมุมเซตากับแนวระดับนะครับ ทำยังไงก็สร้างเส้นขนาน นะครับ ที่หัว B ก็สร้างเส้นขนาน A ไปนะครับ ที่หัว A ครับ ก็สร้างเส้นขนาน B ออกไป โอเค ตรงนี้คือเส้นจุดตัดใช่ไหมครับ จุดตัด จุดเริ่มต้นคือตรงนี้นะครับ จุด ตัดคือจุดนี้ ก็คือจุดสุดท้ายวาดหาเวกเตอร์ลัพธ์นะครับ อันนี้ก็คือ เวกเตอร์ผลบวกหรือว่าเวกเตอร์ลัพธ์ครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะการวาด นะ ก็ไม่ยากอะไรนะครับ แล้วก็ โอเคนะครับ ไหนๆพูดตรงนี้ไปนิดนึงก็ ขอพูดเรื่องของถ้า กรณีแรกนะครับ กรณีแรกก็คือกรณีที่ สร้างรูปสามเหลี่ยมนึกออกไหมครับ สร้างรูปสามเหลี่ยมก็คือเอาเทคนิคไอ หางต่อหัวเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดว่า มันเป็นวงปิดเป็นยังไงนะฮะ เป็นวงปิดก็คือ เจ้า เวกเตอร์ลัพธ์หรือว่าแรงลัพธ์ถ้าเราพูดถึงแรงนะครับ แรงลัพธ์มันเป็นศูนย์แรงลัพธ์เป็นศูนย์เนี่ยก็จะบอกว่าบ่งบอกว่ามันคือ เป็นยังไง ถ้าแรงลัพธ์เป็นศูนย์มันก็จะบ่งบอกการเคลื่อนที่ออกเป็น2กรณีนะครับ ออกเป็น2กรณี ก็คือ วัตถุมันไม่ได้เคลื่อนที่ครับ หรือว่าวัตถุมันนิ่ง หรือถ้ามันเคลื่อนที่มันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วย ความเร็ว คงที่ไม่มีการเปลี่ยนความเร็วถูกไหมครับ เพราะถ้าเปลี่ยนความเร็วเนี่ยจะเกิด แรงลัพธ์ขึ้นมากระทำ พูดผิดครับต้องบอกว่า เมื่อแรงลัพธ์ไม่เป็นศูนย์มากระทำต่อวัตถุ วัตถุจะ มีความเร่ง การที่มีความเร่ง ก็แสดงว่าความเร็วมันไม่คงที่ โอเค นั่นคือกฎข้อที่2 ส่วนอันนี้ แรงลัพธ์มันเป็นศูนย์ ถ้าวัตถุอยู่นิ่งก็นิ่งต่อไป ถ้าวัตถุมันกำลังเคลื่อนที่ มันก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ไม่เปลี่ยนแปลง ครับ กรณีนี้นะครับ นิวตันก็เอามาเป็นกฎข้อที่1ของเขานะครับ กฎ ข้อ1ครับ ของ นิวตันนะครับ กฎข้อที่1ของนิวตันเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องของสมดุลถูกไหมครับ วัตถุก็จะมีสภาพสมดุลนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ ต่อไปครับ ก็จะเป็นเรื่องของแรงกิริยาและแรงปฏิกิริยานะครับ พวกเราวิทยาศาสตร์ก็จะจำง่ายๆคือ action กับ reaction ครับ สองแรงนี้จะมีขนาดเท่ากันแต่มีทิศทางตรงกันข้ามเสมอนะครับ อย่างเช่น ดวงจันทร์นะครับ ดวงจันทร์กับโลกครับ ดวงจันทร์กับโลกนะครับ ดวงจันทร์ถูกโลกดึงนะครับถูกโลกดึงโลกก็ถูกดวงจันทร์ดึง สองแรงนี้นะครับ F1 F2 เห็นไหมครับ ขนาดของ F1 เท่ากับ ขนาดของ F2 ขนาดเท่ากันเลยนะครับ โลกดึงดวงจันทร์ด้วยแรงที่เท่ากับดวงจันทร์ดึงโลกนะครับ โอเคครับแต่ว่าทิศทางมันทำไมครับ ทิศทางตรงข้ามเสมอนี่คือ action กับ reaction นะครับก็คือกฎข้อที่3ของนิวตัน นะครับ อันนี้นะกรณีนี้ก็คือ กฎข้อ3ของนิวตันพวกเราคงแม่นแล้วล่ะพวกเราเรียน วิทย์คณิตมานะครับ โอเคนะครับทีนี้ครับ สิ่งที่น่าที่จะเราน่าจะหลงประเด็นนะครับหลงประเด็นอย่างเช่นอย่างนี้ครับ นี่คือพื้นนะครับ วัตถุ มวล m นะครับวัตถุมวล m วางนิ่งอยู่บนพื้น แรง action กับ reaction มันคืออะไรครับ เรียกว่าแรงคู่กันนะครับแรงคู่มันคืออะไรนะครับ แล้วบางคนก็บอกเฮ้ย ที่เราเรียนมานะนาย <laughs> อันนี้อยู่นิ่งนะอยู่นิ่งก็คือ ความเร็วเท่ากับ0นะครับก็จะมีแรงคือแรงดึงดูดระหว่าง แรงดึงดูดของโลกใช่ไหมครับ ที่ดึงมวล m ไว้คือแรง mg ถูกไหมครับ และเราก็มักจะเขียนตรงนี้เลยครับว่าแรง N เราเรียกแรง N ว่าแรงปฏิกิริยาจากพื้น ใช่ไหม เราว่ามักจะวาดแบบนี้ใช่ไหม แล้วครูถามว่า แรง N คืออะไรนะ เรามักจะเรียกว่าแรงปฏิกิริยาหรือว่าแรงดันนะครับ แรงปฏิกิริยาจากพื้น หรือว่าแรงดันจากพื้นแรงที่พื้นดันวัตถุนั่นแหละนะครับ mg คือ แรงที่ โลก ดึง ใช่ป่ะแรงที่โลกดึงอะไรดึงมวล m เนี่ยนะครับถามว่าไอ้สองแรงนี้ครับเป็นแรงคู่ action reaction ไหม แรงคู่ action หรือ reaction ไหม เป็นไหมนักเรียน เอ้าแรงมันเท่ากันถูกไหมเท่ากันนะใช่ป่ะ เราถ้าเป็นกรณีนี้นะครับเรารู้เลยว่า N เท่ากับ mg ถูกป่ะ แต่ต้องอยู่ภายใต้เงื่อนไขนะ v เท่ากับ0นะแล้วก็พื้นราบนะครับ นี่พื้นราบนะ เฮ้ยมันเท่ากันเนาะทิศทางตรงข้ามว่ะ ใช่ไหมเป็นแรงคู่แน่เลย ครับคำตอบคือ ในคำถามนะ คำตอบคือ ไม่ครับ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่แรง action reaction นะครับเอ้ามันเท่ากัน มันอย่างนี้ครับ N เป็นแรงคู่อะไรนะครับN คือแรงปฏิกิริยาจากพื้นหรือแรงที่พื้นดันวัตถุใช่ไหม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะ แรงคู่ ของ N คือ N คือแรงที่พื้นดันวัตถุ แรงคู่ก็คือแรงที่วัตถุดันพื้น โอเคนะ เอาแล้วแรงคู่ของ mg คืออะไร แรงคู่ของแรงดึงดูดแรงคู่ของ mg คืออะไร mg คือแรงที่โลกดึงก็แสดงว่าแรงคู่คือ แรงที่มวล m ดึงโลกครับ ต้องอย่างนี้ครับ โอเคนะ นะครับ N กับ mg ไม่ใช่แรงคู่ action reaction นะครับ แรงคู่ของ N คือ แรงที่ วัตถุดันพื้น ใช่ไหม N คือแรงที่พื้นดันวัตถุ <coughs> ใช่ไหมมีทิศขึ้นใช่ปะ แรงที่พื้นดันวัตถุใช่ไหมแรงคู่คือแรงที่วัตถุดันพื้น ครับแต่เราไม่ได้เขียนไว้ในนี้ใช่ไหม ไม่ได้เขียนนะครับไม่ได้เขียนไว้ใน free body diagram ตัวนี้นะครับ แรงคู่ของ mg mg คือแรงที่โลกดึงวัตถุแรงคู่คือแรงที่วัตถุดึงโลก นี่คือแรงคู่ action reaction นะครับแล้วกรณีนี้มันเท่ากันเสมอไหม ไม่เท่ากันเสมอใช่ไหมครับ ไม่เท่ากันเสมอยกตัวอย่างเช่น ไม่เท่ากันยังไง ถ้าเป็นพื้นเอียงอ่ะไม่เท่ากันแน่นอนถูกไหมครับ อุ้ย ครับอันนี้คือมุมเซตานะพื้นเอียงนะครับ วัตถุ มวล m นะ เห็นไหมครับ ง่ายๆเลย mg เนี่ยยังคงเป็นแนวดิ่งอยู่ใช่ป่ะ mg แรงที่โลกดึงนะนี่คือพื้นนะครับพื้นราบจากโลกนะ mg มันลงนะครับส่วน n นะฮะ n มันจะตั้งฉากกับ พื้น นี่คือ n ถูกไหมครับ ตั้งฉากกับพื้นเอียงนะครับตั้งฉากกับพื้นเอียงนะโอเคนะ แค่นี้ก็รู้แล้วว่า n กับ mg ไม่เท่ากันถูกไหมครับ กรณีนี้ n ไม่เท่ากับ mg ครับเพราะฉะนั้นนะบอกได้เลยว่า เนี่ย แสดงว่า n กับ mg ไม่ใช่แรงคู่ โอ้ยเริ่มเขียนมั่วแล้วเริ่มเขียน เละเทะแล้วนะครับ ไม่ใช่แรงคู่ action กับ react ครับ โอเคนะครับ อ้าว ต่อไปนะครับ สรุป กฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะครับทั้ง3ข้อข้อที่1คือ วัตถุจะคงสภาพการเคลื่อนที่นะครับก็คือ อยู่นิ่งหรือเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ เมื่อแรงลัพธ์ เป็นศูนย์ นะครับเมื่อแรงลัพธ์เป็นศูนย์นะครับ ข้อ2เมื่อแรงลัพธ์กระทำต่อวัตถุไม่เป็นศูนย์ก็ทำให้วัตถุเกิดการเคลื่อนที่ด้วยความเร่ง ครับอันนี้ก็ข้อแรกเนาะซิกมา F เท่ากับ0ครับก็ส่งผล2ประเด็นถูกไหม V เท่ากับ0คืออยู่นิ่งหรือ V คงที่ กรณีข้อ2ก็ซิกมา F เท่ากับ ma ความเร่งนะเกี่ยวข้องกับมวลด้วยนะครับ และสุดท้ายอันนี้ก็คือ อะไรครับ F 1เท่ากับ F ลบ F 2อย่างนี้ก็ได้นะก็คือกฎข้อที่3นะครับ แรงคู่ action กับ reaction นะครับโอเค อ่ะ ก็ จบอีกหนึ่งประเด็นนะครับอีกหนึ่งประเด็นก็คือ เรื่องแรงและการเคลื่อนที่นะครับตามกฎการเคลื่อนที่3ข้อของนิวตันนะครับ โอเคYouTube ตอนนี้ก็จะสั้นนิดหนึ่งนะครับโอเคสำหรับวันนี้ ก็ สำหรับตอนนี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ